ค่ะทุกคนคลิปนี้เราจะมารีวิวของขายราคา 20 บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอย่างแรกจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ อันนี้มีมา 4 ชิ้นนะคะ นิ่ม slow มากๆเลยค่ะ เรามาดูความ slow ค่ะ slow มาก slow มากเลยค่ะ มีลายเส้นตรงนี้นะคะ ขออนุญาตบีบเนาะ slow มากนะคะ นี่นะคะ ราคาชิ้นละ 20 บาทค่ะ ต่อไปจะเป็นปังแผ่นคิตตี้ค่ะ slow มาก slow นะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นอีโมจิบันค่ะ แป๊บหนึ่งนะ บันอีโมจิ20 บาทนะคะ นิ่ม slow มาก slow มาก มีมาหลายหน้าตานะคะ แล้วก็มีอีโมจิบานหนึ่งชิ้นที่มันมีตำหนินะคะ ราคา 15 บาทค่ะ อีโมจิบานนะคะ ต่อไปจะเป็นบันกุเรตามะมีเหลืออยู่ 5 ชิ้นค่ะ ก็ มีมาหลายมีมาหลายหน้านะคะ 5 หน้านะ 5 หน้า 5 ชิ้นนะคะ slow ทุกชิ้นเนาะ slow มากเลยนะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูค่ะ เป็นกุเดตามะไข่ต้มค่ะ อันนี้จะนิ่มๆค่ะ มันจะแอบ slow นิดๆค่ะ หน้าเดียวกันนะคะ แบบเดียวกันหมดเลยนะ ถ้าเอามาต่อกันแบบนี้ก็จะเป็น ถ้าเอามาต่อกันก็จะเป็นไข่ค่ะ อ๋อมี5ชิ้นนะคะ5ชิ้น ต่อมา จะเป็น ไก่เอาไข่ค่ะ นิ่มนะคะ นิ่มๆเด้งๆค่ะ ยืดค่ะ งั้นสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ